Hello วันนี้มาพบกับ Aksorn Learn กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็พบกับคุณครูอาร์มเหมือนเดิม ก็ต้องพบกับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ครูอาร์มมีดินสอจะมาแจกเด็กๆด้วย แต่มันเยอะเหลือเกินเนี่ยครูอาร์มนับไม่ถูกเลยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่โอ้ยงงไปหมดแล้ว งั้นเราต้องหาวิธีแล้ว งั้นเดี๋ยวครูอาร์มจะลอง ลองทำไงดีครับ จับกลุ่มดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอครบสิบอันแล้ว ครูอาร์มลองทำยังไงดีครับ มัดดีกว่ามัดหนังยาง วับ สิบอัน กับอีกสองอันกลายเป็นทั้งหมดกี่อันครับ สิบสองอันเก่งมากเลยใช่ไหมครับวิธีการแบบนี้เราก็จะใช้สำหรับการนับเลขที่มันเยอะๆเยอะๆคราวนี้จริงๆแล้วครูอาร์มมีดินสออีกเพียบเลยงั้นเดี๋ยวเราลองมาช่วยกันดูดีกว่า ครับคราวนี้ถ้าคุณครูมีดินสอเยอะขึ้นล่ะ เยอะมากเลยเราถ้าเราค่อยๆนับทีละแท่งงงแน่นอนใช่ไหมครับงั้นเรามาใช้วิธีแบบเมื่อกี้กันนะครับคือพอครบสิบแท่งแล้วเรามัดเป็นหนึ่งมัดนะจะเป็นยังไงกันนะ แบบนี้เป็นต้นนะครับลองดูซิว่าตอนนี้คุณครูมีดินสอที่มัดละสิบแท่งเนี่ยทั้งหมดกี่มัดนะ ดูกันซิมาช่วยครูอาร์มนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบมัดมัดละสิบแท่งแสดงว่าตอนนี้ครูอาร์มมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งครับ หนึ่งร้อยแท่งนั่นเองเก่งมากเลยนะครับ คราวนี้ถ้ามันเยอะขึ้นอีกล่ะ คราวนี้ถ้าเกิดครูอาร์มมีดินสอมัดละหนึ่งร้อยแท่งทั้งหมดกี่มัดครับเนี่ย ทั้งหมด สามมัดใช่ไหมครับจริงเปล่า หนึ่ง สอง สามมัด และมีดินสอมัดละสิบแล้วครับ หนึ่งมัด และมีเศษดินสอเป็นแท่งๆอีกกี่แท่งครับ สามแท่งด้วยกันอ๋อเยอะแล้วนะครับคราวนี้ถ้าเรามาเขียนเป็นตัวเลขบ้าง มัดละหนึ่งร้อยทั้งหมดสามมัดเนี่ย แสดงว่ามันต้องอยู่ในหลัก หลักร้อยเก่งมากเลยครับหลักร้อยหลักร้อยเราก็จะเป็นเลขสามใช่ไหมครับ หลักสิบ หลักสิบมี มีกี่มัดครับมีหนึ่งมัดหนึ่งมัดดังนั้นหลักสิบเราก็จะเป็นเลขหนึ่ง อ่าและเศษเศษที่เป็นแท่งๆล่ะครับ มีสามแท่ง หลักหน่วยแล้วก็เลยเป็นเลขสามนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้คุณครูอาร์มีดินสอทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สามร้อยสิบสาม แท่งอ่าคราวนี้ถ้าครูอาร์มได้ดินสอเพิ่มอีกเยอะเลยคราวนี้ โอ้โหเพียบเลยนะครับคราวนี้ต้องมัดเป็นมัดละหนึ่งร้อยละนะครับครูอาร์มจะมีมัดละหนึ่งร้อยแท่งทั้งหมดกี่มัดนะช่วยกันนับอีกแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมัด มัดละหนึ่งร้อยแท่งสิบมัด สิบของหนึ่งร้อยก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน นั่นเองโอ้โหเยอะไหมครับโอ้โหแจกไม่หวัดไม่ไหวเลยคราวนี้นะครับ แล้วจำนวน หนึ่งพัน เนี่ยเราสามารถจะเขียนเป็นแบบไหนได้บ้างครับนักเรียนทราบไหมจำได้ไหม อ่าแบบแรกคือแบบฮินดูอารบิกนะครับก็เขียนเป็นลักษณะเป็น หนึ่งพัน แบบนี้นั่นเองนะครับแต่ข้อควรจำอย่าลืมนะครับคือถ้าตัวเลขเป็นอยู่ไปอยู่ในหลักพันเราต้องมีเครื่องหมายอะไรเสมอเลย ลูกน้ำนั่นเองนะครับถูกต้อง ต่อมาจะเขียนแบบไหนได้อีกครับ ตัวเลขไทย นะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และสุดท้ายก็คือเป็นตัวหนังสือนะที่เราอ่านออกเสียงกันนะครับคือ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับเก่งมากเลยนะครับ คราวนี้เราลองมาดูการแสดงจำนวนนับ นะครับ การอ่านและการเขียนจำนวนนับในเลขฮินดูอารบิกนะครับคราวนี้มาเข้าเรื่องของเรากันแล้วนะครับถ้ามันเป็นจำนวนทีละย่อยๆนะครับทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือเราจะมัดรวมนะครับมัดรวมนะครับเป็นมัดละสิบนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามัดละสิบหลายๆมัด เราก็จะมัดรวมกันเป็น เป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ อ่าเอ๊ะ เด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ฮูกฮูกฮูกนกฮูกมาถามนี่ด้านบนนี้นะครับนกฮูกมาถามอะไรครับเนี่ย จากรูป เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้อย่างไร เรามาช่วยพี่นกฮูกตอบกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเราต้องมาช่วยกันนับก่อนว่า มันมีจำนวนอยู่เท่าไหร่บ้างนะครับมีดินสอมัดละสิบอยู่กี่มัดครับหนึ่งมัดสองมัดสามมัดสี่มัดห้ามัดด้วยกัน และมีดินสอเป็นแท่งๆอีกกี่กี่กี่แท่งครับ หนึ่งแท่งรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเอ็ดนะครับดังนั้นถ้าเราจะเขียนแบบแรกคือแบบฮินดูอารบิกห้าสิบเอ็ดเป็นไงครับ ห้าสิบ เอ็ดแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วถ้าเขียนเป็นเลขไทยล่ะ ห้า สิบ เอ็ด นะครับเด็กๆเขียนสวยกว่าครูแน่นอนเลยนะครับแล้วถ้าเป็นตัวหนังสือล่ะ จะห้าเอ็ดไหม ไม่ได้นะครับต้องห้า สิบเอ็ดนะครับห้า ส สิบ เอ็ด เอ็ดครูขอต่อข้างล่างแล้วกันนะครับนะ ห้าสิบเอ็ดนั่นเอง นะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งร้อยขึ้นไปล่ะนะครับเราจะนับแบบไหนนะครับเช่นอย่างนี้คราวนี้คราวนี้เป็นเงินบ้างละครูเอาเงินใส่ถุงมาเพียบเลยนะครับถุงละหนึ่งร้อยครูมีทั้งหมดกี่ถุงครับ มีทั้งหมดสามถุง ใช่ไหมครับนี่สามถุง ก็เป็นสามร้อยโหรวยมากนะครับ ถุงละสิบล่ะ มีกี่ถุงครับ หกถุงอ่านับกันรวดเร็วมากเลยก็เป็นหกสิบนะครับและถุงละหนึ่ง หนึ่งบาทเองใส่ถุงทำไมเนี่ยนะ มีอยู่สองถุงนะครับก็เป็นสองหน่วยถ้านำมารวมกันล่ะครับ เท่าไหร่นะ สามร้อย หกสิบ สองเก่งมากเลยนะครับ ทีนี้ถ้านำมาเขียนเป็นเลขไทยอ่าก็เป็นแบบนี้เองสามร้อยหกสิบสองนะครับและเขียนเป็นอ่าและเขียนเป็นตัวหนังสืออ่ะ ก็สามร้อยหกสิบสองแบบนี้เองเก่งมากเลยนะครับ อ่า คราวนี้ ถ้าครูมีจำนวนเยอะๆเยอะๆขึ้นมากแล้วคราวนี้เปลี่ยนมั่งไม่เอาดินสอไม่เอาเงินแล้วเป็นอย่างอื่นอะไรอะไรได้บ้างครับ เป็นบล็อกไหมเป็นบล็อกอ่าเป็นบล็อกนะครับตอนนี้ครูมีบล็อกละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบล็อกเนี่ยอ่า แผ่นหนึ่งเนี่ยครับจะมีอยู่หนึ่งร้อย บล็อกเล็กๆอยู่อ่านะครับตอนนี้ครูมีอยู่กี่แผ่นครับเนี่ย เท่าไหร่นะครับ ห้าแผ่น ก็เป็นห้าร้อยนั่นเองนะครับ แล้วคราวนี้เป็นบล็อกบล็อกเรียงแถวละสิบบ้างล่ะครูมีอยู่กี่แถวครับ สามแถว เด็กๆนับกันทันนะครับ และมีบล็อกอันเล็กๆเล็กๆเล็กๆอยู่อีก หกอันนะครับก็เป็นหกหน่วยนั่นเองนะครับแสดงว่าตอนนี้เรามีจำนวนอยู่เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยเท่าไหร่นะ สามสิบหกนั่นเองห้าร้อยสามสิบหกนะครับเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกนะครับอ่าได้แบบนี้นั่นเองนะครับตอนนี้ต้องฝึกเขียนด้วยนะครับ และตัวเลขไทย อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับห้าร้อยสามสิบหกนะครับและตัวหนังสือ ก็เป็นห้าร้อยสามสิบหกแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่า และที่เราทวนกันไปเมื่อกี้นะครับถ้า ถ้าเป็น มัดละหนึ่งร้อยทั้งหมดสิบมัดจะเป็นเท่าไหร่นะจำได้ไหมครับ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ที่เราทวนกันไปเมื่อกี้แล้วนะครับเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกนะครับก็คือเป็น หนึ่งพัน ต้องอย่าลืมอะไรนะหลักพัน ลูกน้ำนั่นเองครับลูกน้ำนะครับฮินดูอารบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสืออ่าเหมือนเดิมเลยนะครับตอนนี้ทุกคนชำนาญแล้วชำนาญแล้วนะครับครูยกตัวอย่างให้นักเรียนลองทำทำบ้างดีกว่านะครับ <coughs> ถ้าเกิดครูแบ่งแบบนี้นะครับ จำนวนสามร้อย อ่าสามร้อยนะแสดงว่าหลักร้อยต้องเป็นเลขสามนะครับ กับแปดสิบ หลักสิบก็ต้องเป็นเลขแปดนะครับกับหนึ่งหน่วยอ่ะ หลักหน่วยแล้วครับเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะได้เป็นสามร้อย แปดสิบเอ็ดนะครับอันนี้อ่านว่าสามร้อยแปดสิบเอ็ดนะไม่ใช่ปาแปดเออสามร้อยแปดสิบหนึ่งไม่ได้นะครับอ่าสามร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับตัวเลขไทยล่ะนักเรียนเขียนถูกไหม ถูกนะครับเก่งมากเลยนะครับและตัวหนังสืออ่าที่เราทวนไปเมื่อกี้สามร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับเอ็ดนะนะครับอย่าลืมนะครับ อันที่สองมากแล้วครับ ห้าร้อย กับศูนย์ สิบอ้าวศูนย์ สิบจะเป็นยังไงเนี่ยคราวนี้งงแล้ว กับแปดหน่วยเอ๊ะแล้วเราจะเขียนเป็นเลขฮินดูอารบิกถูกไหมนะ อ่าเวลาเขียนนะครับ หลักร้อยเป็นเลขห้าก็เขียนเลขก็ใส่เลขห้าไปเลยนะครับหลักสิบเป็นเลขศูนย์ก็ใส่เลขศูนย์นั่นแหละครับอ่าเป็นเลขศูนย์ไปเลยนะครับและหลักหน่วยเป็นเลขแปดนั่นเองแบบนี้นะครับ ตัวเลขไทยก็ลักษณะเดียวกันนะครับเลขห้าคล้ายๆกับเลขสี่นะแต่มีกลมๆอยู่ข้างบนนะครับอย่าลืมนะ นะครับเวลาอ่านล่ะต้องอ่านว่าห้าร้อย ห้าร้อยศูนย์สิบแปดหรือเปล่า ไม่ต้องนะครับเรียกอ่านว่าห้าร้อยแปดไปเลยนะครับ อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งฝึกฝึกปรือฝีมือนะครับ ถ้าเป็นเจ็ดร้อยกับเก้าสิบ และศูนย์หน่วยอ่าเจอศูนย์อีกแล้วนะครับช่างมันนะครับเราใส่ได้อยู่แล้วเจ็ดร้อยหลักร้อยเราใส่เลขเจ็ดเข้าไปนะครับ เก้าสิบ ก็ใส่เลขเก้าไปที่หลักสิบนั่นเองนะครับ ศูนย์หน่วยเจอหลักหน่วยแล้วก็ใส่เลขศูนย์เข้าไป นะครับ ตัวเลขไทยก็เขียนแบบเดียวกันเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วเวลาอ่านล่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ศูนย์หน่วยต้องพูดไหมครับ ไม่ต้องนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบได้เลยอ่าตอนนี้ทุกคนเริ่มชำนาญขึ้นแล้วใช่ไหมครับอ่าเริ่มชำนาญขึ้นแล้ว คราวนี้ อ่าจะเป็นกิจกรรมนะครับถ้าเกิดนักเรียนกำลังดูอยู่กับเพื่อนๆนักเรียนสลับกับเพื่อนได้เลยนะครับซึ่งคุณครูจะมี บัตรตัวเลขแบบนี้ให้ดูนะครับ อย่างเช่นใบแรกสามร้อยนะครับสามร้อยใช่ไหมครับอีกใบหนึ่งเป็นห้าร้อยเท่าไหร่หนึ่งหรือเปล่า ห้าร้อยเอ็ดนะครับถ้าเกิดนักเรียนนั่งอยู่กับเพื่อนนักเรียนสลับกันพูดได้เลยนะครับคนหนึ่งถือบัตรสามร้อยคนหนึ่งถือบัตรห้าร้อยเอ็ดแล้วก็ให้คนหนึ่งสลับกันพูดกับของของเพื่อนนั่นเองได้นะครับแต่ณตอนนี้นักเรียนมาฝึกพูดกับครูดีกว่านะครับอ่ะ ใบแรกสามร้อย สามร้อยนักเรียนเขียนยังไงครับ สามร้อยเป็นเลขฮินดูอารบิกอยู่แล้วนักเรียนต้องลองเขียนเลขไทยแล้วล่ะนะครับเขียนเลขไทย ได้ไหม สามร้อยอ่าสามร้อยนะครับ แล้วถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือล่ะ นะฝึกเขียนก่อนฝึกเขียนก่อน อ่า ลองดูสิ ตรงกันไหม สามร้อย อ่าถูกไหมครับ อ่าถูกนะเนี่ยสอเสือ ตัวอ้วนไปนิดหนึ่งนะครับกินข้าวเยอะไปหน่อยนะครับ ลองดูอีกสักหนึ่งข้อบ้าง ห้าร้อยเอ็ดแบบนี้ครับถ้าเขียนเป็นเลขไทยล่ะ นะเราเขียนก่อนสิ เลขห้าจะเขียนผิดหรือเปล่านะจะเขียนปนกับเลขสี่หรือเปล่า ห้าร้อยเอ็ด ห้ามีกลมๆด้วยห้า ร้อยเอ็ดตรงนี้ก็เป็นศูนย์ แล้วเป็นเลขหนึ่งนั่นเอง ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นตัวหนังสือล่ะ อ่าครูขออนุญาตเขียนทับไปเลยนะ ห้า ร้อย เอ็ด อ่า มีใครลืมไปเขียนห้าร้อยหนึ่งมีไหมครับ ไม่มีแล้วนะเราไม่ถูกหลอกอยู่แล้วอ่าโอเค จำนวนที่เหลือนักเรียนลองฝึกเองได้นะครับ คราวนี้เราลองมาฝึกฝีมือกันเพิ่มดีกว่านะครับ ถ้าครูมีดินสอมัดละเท่าไหร่ครับเนี่ย หนึ่งร้อยอยู่กี่มัดช่วยครูอาร์มนับหน่อยเร็ว หนึ่งมัดสองมัดสามมัดสี่มัดห้าหกเจ็ดแปดเก้ามัดแสดงว่าหลักร้อยเราเป็นเลขอะไรครับ เลขเก้านะครับกันลืมกันลืมเราเอามาเขียนใน ตัวเลขฮินดูอารบิกก่อนเลยเลขเก้านะครับ แล้วมัดละสิบล่ะ มีหนึ่งมัดสองมัดสามมัดสามมัดดังนั้นตัวเลขในหลักสิบเราก็เป็นเลข เลขสาม นะนะครับ แล้วดินสอที่เป็นแท่งๆอีกล่ะ มีกี่แท่งครับหนึ่ง สอง สามแท่ง ดังนั้นในหลักหน่วยแล้วก็ใส่เลขสามเข้าไป นะครับ คราวนี้ถ้าเขียนเป็นเลขไทย เลขไทยครูขยับมาหน่อยนะ เก้าร้อย สามสิบสามแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วถ้าเขียนด้วยตัวหนังสือล่ะ นักเรียนลองเขียนก่อนสิ ได้เท่าไหร่นะ เก้า ร้อย สามสิบ สามถูกกันไหมครับ เก่งมากเลยอ่าคราวนี้มาดูข้างล่างบ้างคราวนี้เป็นเป็นอะไรครับเนี่ย อมยิ้มอ่ะอมยิ้มนะครับอมยิ้มใส่ขวดโหลเอาไว้โหลละกี่กี่แท่งครับ สิบแท่งหรือสิบอันนั่นเองนะครับดูซิว่าขวดโหลละสิบเนี่ยมีทั้งหมดกี่โหลกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวนี่เกินมาสิบเอ็ดโหล อ่ะสิบเอ็ดโหลคราวนี้หลักสิบมันจะเป็นเลขสิบเอ็ดยังไงล่ะเนี่ย แสดงว่ามันมีการรวมใช่ไหมครับเพราะว่าสิบทั้งหมดสิบอันเนี่ยสิบมัดเนี่ยนะครับรวมกันเป็นเท่าไหร่นะครับ เก่งมากเลยคือหนึ่งร้อยนั่นเองหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนั่นเองแสดงว่าตอนนี้ถ้าเราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกล่ะ ก็เป็น หนึ่ง ร้อยหลักสิบก็เหลืออยู่สิบใช่ไหมครับเหลืออยู่สิบนะครับแล้วก็หลักหน่วยอ่ะผมเขียนทับไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอ่านั่นเองนะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบหกแบบนี้ถ้าเขียนตัวเลขไทยล่ะครับ หนึ่งร้อยสิบ หกอ่า แล้วถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือล่ะ หนังสือ หนึ่ง ร้อย สิบ หกอ่า ทำกันได้ไหมครับ ทำได้นะครับเก่งมากเลย อ่าคราวนี้ ถ้าคราวนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นรูปแล้วไม่ได้เป็นรูปแล้ว ถ้าเป็นตัวหนังสือแบบนี้บ้างล่ะผสมกับตัวเลขให้เรียนลองทำเองก่อน เสร็จแล้วแน่นอนเลยนะครับเด็กๆเรา ไวอยู่แล้ว อ่ะมาดูกัน เจ็ดร้อย อ่าเจ็ดร้อยแสดงว่าหลักร้อยเราคือเลข เจ็ดนั่นเองนะครับกับแปดสิบกับแปดสิบ แสดงว่าหลักสิบเราเป็น เลขแปด กับสี่มันคือสี่อะไรนะจริงๆมันต้องเป็นสี่ สี่หน่วยอ่ะครูเติมให้สี่หน่วย อ่าสี่หน่วยนะครับสี่หน่วยดังนั้นหลักหน่วยเราก็คือเลข สี่นั่นเองนะครับสี่อ่า คราวนี้ถ้าเราเขียนเป็นเลขไทยล่ะครับ เจ็ดร้อยอ่าขอเขียนนอกก่อนนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบ สี่แบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเขียนเป็นตัวหนังสือล่ะดูซิว่าเราจะถูกกันหมดไหม เจ็ด ร้อย เจ็ดร้อยอะไรอีกครับ แปด สิบ สี่ ต้องต้องมีคำว่าหน่วยไหมครับ ไม่ต้องมีนะครับถ้าเกิดเป็นตัวหนังสือเป็นคำอ่านแบบนี้ไม่ต้องมีนะครับอ่าถูกต้องกันหมดไหมครับ เก่งมากเลยเยี่ยมมาก คราวนี้ถ้าเกิดนักเรียน อยากจะ ชำนาญขึ้นล่ะนักเรียนต้องทำยังไงได้อีกนะครับ นักนักเรียนสามารถจะไปดูที่หนังสืออจทนะครับคณิตศาสตร์ ป.สอง นะครับในหน้าเจ็ดได้เลยนะครับจะมีกิจกรรมฝึกทักษะนะครับเพื่อเป็นการทบทวนซิว่าที่เราเรียนมาคาบนี้ทั้งคาบเนี่ยชั่วโมงนี้นะครับนักเรียนทำได้หรือเปล่าใช่ไหมครับนักเรียนลองทำได้เลยนะครับในหน้าเจ็ดนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากนี้นักเรียนลองดูที่มุมขวามือนี่นะครับ ถ้าอยากจะเป็นระดับเทพเลยระดับเทพเลยนะครับนักเรียนสามารถจะฝึกขั้นเทพได้อีกใน แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป.สอง เล่มหนึ่งได้อีกนะครับ อย่าลืมว่าเพราะว่าคณิตศาสตร์เป็นเรื่องของการ ฝึกฝนบ่อยๆนะครับถ้าเรียนฝึกฝนบ่อยๆนักเรียนก็จะเก่งเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับคุณครูคงต้อง จบแค่นี้นะครับแต่อย่าลืมนักเรียนต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education